สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคน บรรยากาศที่สวีเดน สนามหญ้าเป็นน้ำแข็งแล้วจ้า รถก็จะมีน้ำแข็งเกาะ อุณหภูมิตอนกลางคืนติดลบ2องศาค่ะ ตี 5วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวหนาวค่ะ เลยไม่ได้เปิดฮีตเตอร์ที่รถนะคะ ก็นั่งให้กำลังใจคุณสามีขูดน้ำแข็งออกจากกระจก เราออกเดินทางประมาณตี 5ไปนอร์เวย์ค่ะ สีสันด้านนอกที่ทำงานนะคะ ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีทุกคน แสงแดดแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ เราพบกันตอนเย็นหลังเลิกงานโห เราน่าจะได้เห็นบรรยากาศดีๆ แสงสวยๆ แล้วก็ใบไม้กำลังสวยเลยค่ะ คลิปนี้ถ่ายทำกลางเดือนตุลาคมนะคะทุกคน ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของประเทศนอร์เวย์ ออสโล เมืองหลวงนอร์เวย์จ้า สวัสดีตอนเย็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะทุกคน พาชมความงามของฤดูใบไม้เปลี่ยนสี หลังเลิกงานค่ะ บรรยากาศดีมากสวยมาก แต่เรามัวแต่ไปทำงานนะคะ วันนี้แสงสวยๆ พาชมบรรยากาศบนเส้นทาง
ยามเย็นสุริยาลาไกล
จากมีเซนนอร์เวย์ไปโอเรียงสวีเดน
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้ลับตา
บ้านของเราค่ะ
เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
ว้าว สวยมากบนเส้นทาง เราเจอรุ้งขึ้น สลับกับ พระอาทิตย์แสงแดดตอนเย็นนะคะทุกคน สวยมากๆเลยที่สำคัญเป็นรุ้งสองเส้นนะ มองดีๆจ้าแม่ๆ สวยมากๆค่ะ ตอนนี้บอกให้สามีขับรถตามไปตามไปตามรุ้งไปค่ะ เราจะได้วิวสวยๆไหม ติดตามรับชมนะคะ
เก็บใจดวงน้อยเอาไว้คอยใครคนหนึ่ง เก็บความคิดถึงไว้ปลอบโยนให้คลายเหงา เก็บหวังน้อยๆไว้คอยปกป้องเรา เก็บความโง่เขลาไว้ทุกข์ให้เรายามฝันละเมอ หยิบความชั่วร้ายใส่ในเป้แบกขึ้นบ่า หยิบภาพมายา ที่ทาความฝันเธอหยิบสิ่งดีๆไม่กี่มากน้อยที่ผ่านพบเจอหยิบความพลั้งเผลอที่ทำร้ายเธอปล่อยลอยทะเล เพื่อใจไว้บ้างคงไม่ ว้างเหมือนก่อน อย่าได้อาวรณ์เฝ้าเพ้อตัดรอนโง่เขลา วิธี
สวยมากทุกคน
นึกคิดจริตชีวิตแต่งแต่มัวเมา
รุ้งกินน้ำฝนตกตอน 6 โมงเย็นนะคะท้องฟ้าครึ้มๆแล้วเห็น
ชีวิตคนอย่างเรา อย่าปล่อยให้เช่า
แสงของรุ้งกินน้ำด้วย
นายเล ย
จริงๆมี2เส้นนะ ดูเส้น
อยากบอกให้รู้ว่าสิ่งดีนั้นยังมีอยู่
อีกเส้นหนึ่งจะบางๆค่ะ
อยากให้ได้รู้ว่าโลกที่เห็นกว้างใหญ่
สวยไหมทุกคน
อยากให้ได้เป็น
ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
อย่างที่เจ้าฝันแม้มันห่างไกลอยากเคียงชิด
ที่สวีเดนค่ะ Ja, det är fint.
ใกล้ เมื่อยามจากไกลโปรดคิดถึงกัน
มีรุ้งกินน้ำแล้วก็ฝนตกพรำๆ บรรยากาศแบบ ฟินมากทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษอะไรทุกคน เราได้เห็นแต่สิ่งสวยๆงามๆ แสงพระอาทิตย์ตอนเย็นสวยมากค่ะ หลังจากที่ฝนตกแล้วมีรุ้งกินน้ำนะคะ แสงพระอาทิตย์สีเหมือนรุ้งเลยค่ะทุกคนสวยมาก
บ้านคงไม่อ้างว้างเหมือนก่อน อย่าได้อาวรณ์เฝ้าเพ้อตัดรอนโง่เขลา วิธีนึกคิดจริตชีวิตแต่งแต่มัวเมา ชีวิตคนอย่างเราอย่าปล่อยให้เช่านายเลย
บรรยากาศวิวชนบทสวีเดนจ้า
อยากบอกให้รู้ว่าสิ่งดีนั้นยังมีอยู่ อยากให้ได้รู้ว่าโลกที่เห็นกว้างใหญ่ อยากให้ได้เป็นอย่างที่เจ้าฝันแม้มันห่างไกลอยากเคียง ชิดใกล้ เมื่อยามจากไกลโปรดคิดถึงกัน
สวยไหมวันนี้แวะตลอดเส้นทางค่ะ คุณสามีก็ตามใจด้วย จะ6:30แล้วนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลยแต่ดูค่ะ โอ๊ย สวยมาก แล้วฝนตกด้วยนะคะ เมื่อเช้าขูดกระจกหนาวมาก ตอนเย็นแบบอากาศดี เรียกว่า ไม่ดีเท่าไรหรอก มันก็หนาวแหละ แต่แบบว่าแสงสวยมากที่นี่ชนบทสวีเดน กลับบ้านแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ นานๆจะเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ เพราะช่วงนี้มืดเร็วมากเลยค่ะ ส่วนวันนี้นั้นเมื่อเช้าหนาว ลองดูวิวชนบทตรงนี้นะคะ เราจะเห็นหมอกอ่อนๆอยู่บนทุ่งหญ้า นั่นคือไอความหนาวเย็นค่ะทุกคนกับแสงสวยๆ นี่คือเส้นทางกลับบ้านของเราวิวบ้านนอกชนบทสวีเดน หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ท้ายคลิปนี้ฟังเพลงมาดามบ้านนาด้วยกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มา
ดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็น Madame บ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น Madame บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทาง YouTube Facebook คลิปเก็บเห็ดจะออกอากาศเที่ยงตรงและ3 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ